ที่สำคัญถัดมาเป็นเรื่องของตัวนำประธานแล้วก็บริภัณฑ์ประธานนะครับ ส่วนใหญ่แล้ว <coughs> นะครับ ตัวประธานเนี่ยนะครับ ตัวประธานบริภัณฑ์ประธาน ส่วนมากก็จะเป็นอาจจะเป็นแรงต่ำเป็นส่วนใหญ่นะครับเป็นแรงต่ำนั้น ตัวบริภัณฑ์ประธานตัวนี้เนี่ยก็ขนาดจะต้องไม่น้อยกว่าคือบริภัณฑ์ประธานตัวนี้หมายว่าตัวที่เป็นประธานตัวแรกกับตัวที่อยู่ในห้องนะครับตัวเมนสวิตช์ในห้องเหมือนกับเมนในบ้านอยู่อาศัยทั่วๆไปนะครับ ก็จะใช้หลักการเดียวกันนะครับใช้หลักการเดียวกัน ก็จะมีขนาด แต่ว่าในมาตรฐานของบทที่9เขาก็ยังบังคับว่าไม่เกินนะครับ นะฮะไม่น้อยกว่า 125% นั้นแล้วหลักสำคัญอีกตามมาก็คือว่าส่วนมากแล้ว ทางผู้ออกแบบจะออกแบบผิดเยอะมากนะครับในตรงนี้ไปคำนวณขนาดกระแสแล้ว แล้วก็ไปเลือกตามขนาดสายเลยแต่ว่าในมาตรฐานบอกแล้ว ขนาดจะต้องไม่เล็กกว่า6ตารางมิลลิเมตรซึ่งอันเนี้ยส่วนมากผิดกันเยอะมากนะครับจะทำให้มีปัญหาเวลาที่ท่านส่งมอบแบบหรือเวลาไปติดตั้งจะมีปัญหามากนะครับเพราะว่าเขาได้เผื่อโหลดไว้สำหรับผู้ใช้ไฟฟ้าในอนาคตนะครับแม้ว่าโหลดที่คำนวณมาแล้วอาจจะต่ำเราใช้เครื่องวัดต่ำก็ตามแต่ว่าสายตัวนี้จะต้องไม่เล็กกว่า6ตารางมิลลิเมตรนะครับสายเมนที่เข้ามาต้องระวังตรงนี้ให้ดีนะครับ <coughs> นะครับนี่คือตัวอย่างการกำหนดนะครับก็เวลากำหนดก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับ ก็กำหนดขนาดเครื่องป้องกัน กำหนดขนาดสาย นะครับสายจะต้อง มีขนาดกระแสเนี่ยไม่น้อยกว่าขนาดเครื่องป้องกันถ้าเราเลือกเครื่องป้องกัน100แอมป์ทิปเราก็ต้องไปดูในตารางนะครับ ก็ถ้าเดินสายลอยในท่อเนี่ย ถ้าเราใช้ <coughs> นะครับสาย35ก็รับได้119แอมป์นะครับถ้าใช้25ก็รับได้88ก็จะรับไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกขนาดเครื่องป้องกันอะไรถ้าเราเลือกขนาดเครื่องป้องกัน80ก็สาย25ก็จะรับได้นะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการเลือกวิธีการเดินสาย นะครับ แล้วก็ ขนาดเครื่องป้องกันเป็นหลัก ถัดมาเป็น <coughs> การออกแบบกำหนดวงจรสายป้อนซึ่งเจ้าสายป้อนของอาคารชุดเนี่ย จะไม่เหมือน บทที่3บทที่3ใช้ demand factor แต่บทนี้เนี่ย จะใช้เรียกว่า coincidence factor นะครับเรามาดูว่าข้อกำหนดในเรื่องของ สายป้อนสำหรับ ส่วนห้องชุดเนี่ยเขาคิดอย่างไรปกติแล้วสายป้อนในส่วนนี้เนี่ย ก็เราจะใช้ coincidence factor ในการ calculate เพื่อหา นะครับขนาดสายที่เหมาะสม ลักษณะของ coincidence factor เนี่ยก็จะใช้หลักการในการจ่ายไฟของหลักการทั่วไป เพราะว่าจะมองว่าบ้านแต่ละหลังเนี่ยนะครับใช้ไฟไม่พร้อมกัน แต่ demand factor จะต่างไป demand factor จะใช้มองก็ว่าโหลดแต่ละชนิดเนี่ยใช้ไม่พร้อมกัน นะฮะ โหลดแต่ละตัวใช้ไม่พร้อมกัน คนละลักษณะ demand factor เราจะดูในห้องชุด แต่ coincidence เนี่ยจะดูออกจากบ้านมานะฮะหรือปกติไปหาตามขนาดหม้อแปลงหม้อแปลงก็จะดูว่าแต่ละบ้านใช้ไฟไม่พร้อมกันนะครับหรือสายป้อนก็จะใช้แต่ละบ้านใช้ไฟไม่พร้อมกัน หรือ main switch หรือ main ของการไฟฟ้าเนี่ยเขาก็จะดูจากสิ่งพวกนี้นะครับว่า บ้านแต่ละหลังหรืออาคารแต่ละหลังใช้ไฟไม่พร้อมกันนะครับ แล้วก็วิธีการเดินสายก็ส่วนมากให้เดินในท่อสังเกตไหมครับ เดินในท่อหรือเดินใน busway หรือ bus duct นะครับ แล้วก็เวลาเครื่องป้องกันก็จะต้องเป็น circuit breaker เป็นหลักนะ <coughs> ก็ ถามว่า coincidence อยู่ที่ไหน coincidence จะอยู่ในบทนี้และอยู่ในตาราง 9-5 9-6 นะครับ ก็สายป้อน ก็อาจจะแบ่งเป็นสายป้อนของส่วนกลาง สายป้อนสำหรับห้องชุด ซึ่งสายป้อนสำหรับห้องชุดเนี่ยเราก็ใช้ coincidence แต่สายป้อนสำหรับในส่วนกลางเนี่ยคุณก็ไปใช้ demand factor นะครับ เพราะว่ามันใช้กับโหลดแต่ละตัวนะครับ ก็จะไม่เหมือนกัน นะครับ เรามาดูตัวอย่างสักนิดหนึ่งนะครับ สมมติตัวอย่างนี้สายป้อนนี้จะมีห้องชุดอยู่ ถ้าเป็นอยู่อาศัยสัก100ตารางเมตร 50 ห้องนะครับ ห้องชุดนี้ที่เป็นร้านค้ามี 300 ตารางเมตร 20 ห้องนะครับ ก็มาดูว่าใน เวลา calculate ยังไง ใน สำหรับใน <coughs> coincidence เนี่ยที่เป็นที่อยู่อาศัยจะอยู่ในตาราง 9-5 ก็เริ่มด้วยห้องที่1ถึง10 จะใช้จุด9นะครับ ห้องที่ 11 ถึง 20 ก็ใช้จุด8นะครับ แล้วก็ 21 ถึง 30 ใช้จุด7 31 ถึง 40 ใช้จุด6แล้วก็ 41 ห้องขึ้นไปเนี่ยใช้จุด5นะครับ อันนี้ก็จะเป็น coincidence สำหรับที่อยู่อาศัยที่เวลาคำนวณโหลด อันนี้เป็น coincidence สำหรับในเรื่องของสำนักงานหรือร้านค้า ซึ่งปกติในเชิงพฤติกรรมแล้วเนี่ยพวกนี้ก็จะเป็น 1 อยู่ละ ต้องการให้ร้านค้าได้เปิด 100%หรือสำนักงานได้เปิด 100%อยู่แล้ว ถ้าในศูนย์ค้าหรืออาคารค้าใดๆ ถ้าเราต้องการ demand เยอะๆเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าแสดงว่าการคิดตั้งแต่แรกคิดไม่ถูกนะครับ แต่ว่าในหลักการแล้วเนี่ย ในโลกความเป็นจริงเนี่ยก็ยังยอมให้ได้ถึงจุด85 ในกรณีที่ <coughs> มีขนาดตั้งแต่ 11 ขึ้นไปนะครับ 11 ห้องขึ้นไปนะครับ ก็เวลาคิดก็ <coughs> หลักการง่ายๆก็คือต้องดูว่าแต่ละห้องเนี่ย นะคิดอย่างไรนะครับคิดอย่างไรนะอันนี้ผมอาจจะสลับนิดนึง เดี๋ยวผมดูนิดนึง <coughs> ผมให้ดูตัวอย่างเลยแล้วกันนะครับว่าที่มา เมื่อกี้อาจจะสลับสไลด์นิดนึงนะครับก็มาดูสไลด์ ที่จริงๆเวลาคิดก็ <coughs> ใน 50 ห้องนั้นก็จะมีพื้นที่100ตารางเมตร50 ห้องเป็น พื้นที่ที่ไม่มีระบบทำความเย็นนะฮะอยู่ในกรุงเทพนะครับแล้วก็เป็นร้านค้านะฮะ320 ห้อง เวลา calculate เนี่ยนะครับ ก็ดูนะครับว่าโหลดเขากำหนดโหลดส่วนกลางมาให้200 kVA นะครับแล้วก็มีโหลดแบ่งเป็น ก็ใช้หลักการที่ กำหนดมาตั้งแต่แรกคือห้องชุดแต่ละห้องใช้พื้นที่นะครับพอไม่มีเครื่องปรับอากาศก็ใช้คูณ100แล้วก็บวก 3,000 เพราะว่าเกิน 55 มา คำนวณเป็นกระแสมานะครับ single phase แล้วก็เป็นห้องชุดสลับที่เป็นร้านค้าเนี่ยก็300ตารางเมตรก็คูณ155นะครับคูณ300หาขนาดกระแสเป็น T phase มาอันนี้คือ square root 3แล้วก็400นะครับอันนี้ หาได้230ก็จะได้ค่าตามนี้นะครับ <coughs> ก็ อาจจะดูจากตารางก็ได้นะครับก็จะได้โหลดได้เครื่องวัดมานะครับ ได้เครื่องป้องกันของแต่ละห้องมานะครับ เครื่องป้องกันก็สามารถกำหนดได้นะครับ ก็นี่คือขนาดโหลดของแต่ละห้องชุดก็สามารถกำหนดขนาดเครื่องวัดได้นะครับก็ไล่ตามตารางนะครับหาขนาดเครื่องวัดได้เลยของแต่ละห้องนะครับที่เป็นร้านค้าก็เหมือนกันนะครับจาก300ตารางเมตรก็จะได้ขนาด30 100แต่ว่าเป็น T-phase แทนนะครับก็หาขนาดตามตารางได้เขาจะ ทำมาได้จากตารางนี้ซึ่ง พอเข้าตารางเราจะเห็นว่าอันนี้คือขนาดเครื่องป้องกันนะครับก็คูณด้วย125นะครับเราใช้70แอมป์ทิปก็ได้นะครับหรือใช้80ใช้100ก็ได้เพราะว่าตัวนี้ได้ถึง100แอมป์นะครับ อันนี้ก็เช่นกันนะครับได้ถึง100แอมป์ทิปนะครับก็ นะฮะโหลดที่คำนวณมาได้ซึ่งอันนี้ยังไงก็ต้องใช้100แอมป์ทิป นี่สิ่งที่ตามมาคือเราสามารถนำกระแสพวกนี้ไปคำนวณหาขนาดสาย พอได้ขนาดเครื่องป้องกันแล้วเนี่ยก็ไปหาขนาดสายหาแรงดันตกนะครับ ว่าแรงดันตกเท่าไหร่จากหม้อแปลงไปถึง นะครับวงจรย่อยตัวสุดท้ายเนี่ยรวมแล้วต้องไม่เกิน 5% นะครับโดยจากตัวหม้อแปลงจนถึง main feeder เนี่ยต้องไม่เกิน 2% แล้วจาก branch ไปถึงนะครับ